สวัสดีครับอยู่กับ EP ที่ 8 ของการติวข้อสอบเข้าม.1 นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่เด็กๆหลายคนมักจะชอบถามกันมานะครับ แล้วก็บางคนก็ยังไม่แม่นนะครับ เป็นเรื่องพื้นฐานที่เราจะมาทบทวนกันในวันนี้ โจทย์บอกว่ารองเท้าแตะคู่หนึ่งนะครับ ราคา 350 บาท ติดป้ายลดราคาไว้ 20% นะครับ เวลาเราไปเดินห้างเนี่ย เวลาเราไปเดินห้างสรรพสินค้าไปเดินตามตลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ บางทีมันก็จะมีร้านที่เขาเอาของมาลดราคานะครับ เช่นอย่างในรูปนี้เป็นรองเท้าแตะนะครับ ติดป้ายไว้ว่าลด 20% นะครับ จากราคา 350 บาท ทีนี้เด็กๆก็ชอบเข้าใจผิดว่า อ๋อ ลด 20% ก็ลดไป 20 บาท เอ๊ะ คิดอย่างนั้นมันก็จะผิดนะครับ ทีนี้ลด 20% หมายความว่าอย่างไงนะครับ หมายความว่าเท้า 100 บาทเนี่ย รองเท้า 100 บาทจะลดไป 20 บาทนะครับ แต่ในโจทย์ของเราเนี่ยรองเท้ามัน 350 บาทนะครับ วิธีคิดเราจะได้แบบนี้นะครับ ก็คือว่าให้เราคิดว่า 350 บาทเนี่ยนะครับ มันคือ 100% นะครับ คือ 100% นะครับ 350 บาทคือ 100% นะครับ 100% นะครับ 100% มันจะลดไป 20% นะครับ แปลว่าราคาที่เราต้องซื้อเนี่ยมันคือ 80% นะครับ ส่วนสิ่งที่ลดออกไปก็คือ 20% นะครับ ทีนี้สมมุติว่าโจทย์ถามเราว่าจะต้องจ่ายเงินซื้อรองเท้ากี่บาทนะครับ เราก็ดูนะครับ เงินที่เราต้องจ่ายซื้อรองเท้าคือ 80% นะครับ 80% ของ 350 นะครับ ก็คือ 80 ส่วน 100 นะครับ คูณ 350 นะครับ อันนี้คือจำนวนเงินที่เราต้องจ่ายซื้อรองเท้านะครับ เราก็คำนวณออกมานะครับ ตัดทอนไป ตัดทอนนะครับ เหลือ8คูณ35นะครับ แปลว่า จ่ายเงินซื้อรองเท้าคู่นี้แค่280 บาทนะครับ ทีนี้ถามว่าแล้วลดไปกี่บาทนะครับ ลดไปกี่บาทให้เราไปย้อนดูตรงนี้นะครับ100มันลดไป 20% นะครับ ลดไป 20% ของ 350 หมายความว่าถ้าโจทย์ถามหาส่วนลดเนี่ย เราก็เอา 20 ส่วน 100 ตั้งนะครับ แล้วก็ไปคูณกับ 350 ก็คือราคารองเท้านะครับ เหมือนเดิมครับ ตัดทอน ตัดศูนย์ได้ตัดศูนย์ไปนะครับ เหลือ 35 คูณ 2 นะครับ เป็น 70 นะครับ รองเท้าคู่นี้ลดราคาไป 70 บาท แบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของการคิดส่วนลดแบบง่ายๆนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเจอกัน EP ต่อไป สวัสดีครับ